สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแจกเกม Car Parking นะครับใครที่อยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนใครที่เล่นได้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ผมด้วยแล้วกัน ก็มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างขอรีวิวตรง แฟชั่นก่อน ก็จะประมาณนี้กระเป๋ากระโปรงกระเป๋า แล้วก็กางเกงจะเป็นโทนดำนะครับ เอาเฮ้ย นี่ ส่วนหน้าก็ผมจะปิดบังให้มิด ก็ไปดูท่าเต้น ก็จะมีพวก ท่าอันนี้อะไรท่าลำเหรอ ไม่ใช่กระโดด อันนี้ท่ามอง อันนี้อะไรอ่ะ ท่าเช็คอันนี้ท่าบิด นี่ท่ากระโดดรถเต้น แพงดีเอาใส่มาอันนี้แพงดีใส่มา แพงย่อมดี โอเคก็มาดูรถ ก็ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยคันนี้อะไรวะ เฮ้ย มันมีหลายคันนะทุกคนก็สามารถ เลือกดูเลือกเล่นเลือกหาเลือกทำอะไรก็ทำตามไป จะเลื่อนดูก่อน ก็จะประมาณนี้ กระบะกระโบกระเบะ คันอื่น มี นี่อะไร นี่ตัวเก่า นี่ก็น่าจะเป็นคันใหม่ คิดว่า นี่ ก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นรถ คัน คันนี้แล้วกัน คันนี้ ก็เข้าเซิร์ฟ จะลองเข้าเซิร์ฟออนไลน์ดู ว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับคนออนไลน์อยู่ที่143คนนะครับก็ได้อยู่ โอเคก็ มาอยู่กันในเกมละ เสียงท่อโคตรลั่น โคตรเฟี้ยว อ่าน โอ้ย โอเค รีวิวแค่นี้พอ ต่อไปผมจะรีวิวคันรีวิว อันนี้ดีกว่า คันนี้ ลองเล่นเซิร์ฟออนไลน์ดิ ปุ๊บ เข้าไปละ ตอนนี้เราได้เข้ามาเซิร์ฟออนไลน์ละ โอ้เยอะเลย ก็จะมีคนไทยเยอะแยะ โอ้ชิต เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดกันนะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมให้มานะครับ ก็กดไปที่ลิงก์ที่ผมให้มาแล้วใช่ไหม แล้วก็ดูนะครับ ดูเมาส์ผมกดไปที่ลิงก์แรกครับ กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วเราก็รอมันโหลด รอมันโหลดแล้วก็ไม่นานนะครับ นี่ก็จะขึ้นอันนี้มา ก็กดไป แล้วมันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะครับ คนนี้ก็คือเล่นได้แล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย